สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเรานะคะ เต็นท์รถประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับแอดมินฝนนะคะ วันนี้แอดมินมีรถแบรนด์หลักมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ นั่นก็คือเป็นHonda CRV นะคะ เครื่อง 2.0S นะคะ ปี 2014 นะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รถปีเก่าแต่สภาพยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะรีวิวทั้งภายนอกแล้วก็ภายในให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ เริ่มจากกระจังหน้านะคะ ก็เป็นสีโครเมียมสลับกับสีดำนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัว H นะคะ ก็เป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็จะมี ช่องระบายความร้อนมาให้นะคะ แบบนี้เลย ไฟตาคู่หน้าเป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์บวกกับ daylight นะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะคะ ด้านล่างนะคะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ก็จะตกแต่งลวดลายเป็นสีดำมานะคะ คล้ายๆเหมือนสเกิร์ตนะคะ ลูกค้าสวยงามมากตัดกับสีของตัวรถนะคะ ล้อแม็กของเขานะคะ ก็เป็นแม็กกระทะเดิมๆจากศูนย์นะคะ ล้อก็เป็นขอบ 17 นะคะ ยางเป็นของมิชลินนะคะ ถ้ายางสึกหรอนะคะ ทางร้านเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมด 4 เส้นเลยนะคะ อันนี้ลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงเนาะทางร้านเราดูแลให้อย่างดีเลยนะคะ ถ้าสึกหรอก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ กระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็จะสลับกับสีดำนิดนึงนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงปลายกระจก กันสาดก็ไม่มีมาให้นะคะ ก็จะตกแต่งลวดลายเป็นสีโครเมียมแทนนะคะ เป็นเส้นสีโครเมียมเพิ่มความสวยงามนะคะ ก็จะยาวตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถถึงด้านหลังเลยนะคะ ที่จะเปิดปิดประตูนะคะ ก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็ไม่มีที่ครอบกันรอยมาให้นะคะ ลูกค้ารถคันนี้ แล้วก็จะมีช่องเสียบกุญแจมาให้1ช่อง แค่ฝั่งคนขับนะคะ ฝั่งข้างคนขับไม่มีนะคะ ลูกค้า ก็สวยๆเลย มาดูต่อในส่วนของด้านหลังรถนะคะ นี่ด้านหลังรถนะคะ ก็สวยงามมากเลยเดิมๆเลยนะคะ ไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกก็ออกปกติครบทุกดวงนะคะเขาก็ตกแต่งไฟมาได้สวยงามมากเลยนะคะ ตั้งแต่ด้านบนตรงนี้มาถึง ครึ่งฝา ส่วนไฟเบรกดวงที่3นะคะ ก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีครีบฉลามมาให้นะคะ แบบนี้เลยเป็นสีขาวนะคะ ส่วนที่ปัดน้ำฝนนะคะ ถ้าสึกหรอนะคะ ทางร้านเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ รวมไปถึงด้านหน้าด้วยนะคะ ถ้าสึกหรอก็ เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย แล้วก็จะมีฟิล์มไล่ฝ้ามาให้ด้วยนะคะ ลูกค้ารถคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากเลยนะคะ ด้านหลังของเขาก็จะติดสติกเกอร์เป็นตัวหนังสือเป็นรุ่นรถนะคะ ก็ CRV นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีกล้องมองหลังนะคะรถคันนี้เดี๋ยวแอดมินจะเปิดให้ดูห้องเก็บของด้านหลังนะคะ นี่แอดมินจะให้ดูห้องเก็บของภายในด้านหลังนะคะ กว้างมากเลยนะคะ ลูกค้าวางสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ หรือว่าลูกค้ามีของเยอะนะคะ ก็สามารถพับเบาะตรงนี้ขึ้นไปด้านหน้าได้เลยนะคะ แล้วก็วาง สัมภาระได้เลย ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะมี ล้ออะไหล่แล้วก็ชุดแม่แรงมาให้ด้วยนะคะ ทางร้านเราก็จะแถมไปให้ทุกคันเลยนะคะล้ออะไหล่กับชุดแม่แรงนะคะ ห้องเก็บของด้านหลังน่ะกว้างมากเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็เขาก็จะมีที่ห้อยของมาให้ด้วยนะคะ ก็ซ้ายขวาเลยนะคะ สามารถใช้งานได้เลยสะดวกสบายมากเลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปชมในส่วนของห้องโดยสารภายในนะคะ แผงประตูด้านข้างนะคะ ก็จะมีปุ่มปรับกระจกมองข้าง ปุ่มล็อกกระจก ปุ่ม ล็อกรถ ปุ่มเพิ่มลดกระจกทั้ง 4 บานเลย แล้วก็ที่พักแขนนะคะ ก็จะเป็นหุ้มหนังสีดำนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็สามารถใช้งานได้นะคะ ปุ่มต่างๆก็สามารถใช้งานได้นะคะ ไม่มีขาดนะคะ ที่เปิดปิดประตูของเขาก็จะเป็นสีเงินนะคะ สลับกับสีดำของตัวรถนะคะ เพื่อความสวยงาม ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีช่องวางแก้วน้ำมาให้นะคะ สามารถใช้งานได้ ใช้สอยได้ตามปกตินะคะ ก็จะมีช่องใส่เงินหรือใส่ของอะไรเล็กๆน้อยๆอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำ3ก้านนะคะ เป็น พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ก็มีปุ่มฟังก์ชันต่างๆ อยู่ด้านข้างพวงมาลัยนะคะ แล้วก็จะตกแต่งด้วยสีเงินแบบนี้เลยนะคะด้านตรงกลางก็จะเป็นตัวหนังสือสัญลักษณ์ Honda นะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ ปุ่มฟังก์ชันด้านฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็จะเป็นปุ่มกดเมนูต่างๆนะคะ ก็สามารถใช้งานได้เลย ฝั่งขวานะคะ ก็จะเป็นปุ่ม Cruise Control นะคะ ก็คือปุ่มควบคุมความเร็วนะคะ เวลาเราขับรถนะคะ เราจะเอาความเร็วแค่ 80 เราก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาก็จะเป็นปุ่ม ควบคุมความเร็วนะคะ รถคันนี้มีโหมดประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ เป็นโหมด Eco Car นะคะ นี่ มาดูเข็มไมล์รถคันนี้วิ่งอยู่ที่ 114,000 กว่ากิโลนะคะ ลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ก็คือ ก็ แอดมินก็ไม่ถือว่าใช้งานหนักจนเกินไปนะคะ รถปี 2014 นะคะ ก็เฉลี่ยก็อยู่ประมาณ 10,000-20,000 กว่ากิโลนะคะ ต่อปี คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็มีพื้นที่กว้างพอสมควรนะคะ ก็สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆนะคะ เราก็สามารถวางพระเครื่องพระ วางของตกแต่งได้เลยนะคะ คอนโซลตรงกลางนะคะ เป็นเครื่องเล่นเสียงแบบปุ่มกดนะคะ เป็นแบบ manual นะคะ ลูกค้าก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ เครื่องเชื่อมต่อ FM AM USB AUX ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผ่น CD ก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะคะ ลูกค้าก็สามารถใส่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ด้านบนตรงนี้จะมีปุ่มเปิดไฟฉุกเฉินมาให้นะคะ ก็ออกปกตินะคะ ก็จะมีช่องแอร์ซ้ายขวานะคะ มาให้ระหว่าง ตรงคอนโซลตรงกลางนะ ระบบแอร์เป็นแบบ manual นะคะ ก็สามารถ ใช้งานได้ตามปกตินะคะ แอร์เย็นไวมากเลยลูกค้า อันนี้แอดมินบอกเลย ฝั่งซ้ายก็จะเป็นที่ปรับอุณหภูมิความเย็นของแอร์นะคะ แล้วก็ปุ่มตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับทิศทางของแอร์นะคะ เราก็สามารถดูได้เลยว่าเราจะเอาไปทางไหนนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มไล่ฝ้ามาให้ด้วย ส่วนฝั่งขวาตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับความเร็วของพัดลมนะคะ แบบนี้เลยลูกค้าก็สามารถใช้งานได้เลย รถ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือของเขานะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้านี่ขออภัยด้วยนะคะที่ใช้เท้า <laughs> เบรกมือของเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถใช้เท้าเหยียบได้เลย แล้วก็ ใส่เกียร์แล้วก็เดินหน้าได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าจอดรถอยู่ลูกค้าก็เหยียบ เบรกเหมือนเดิมนะคะ เหยียบตรงนี้เบรกมือนะคะ แล้วเขาก็จะ ล็อกล้อตามปกตินะคะ ตรงกลางนี้นะคะ ก็จะมีช่องวางแก้วมาให้ทั้งหมด 3 ช่องนะคะ แล้วก็จะมีช่องใส่โทรศัพท์เล็กน้อยนะคะ ก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ ก็จะมี ช่องเสียบชาร์จไฟมาให้ 1 ช่องนะคะ เป็นปุ่ม power outlet เนาะ ส่วนที่พักแขนตรงกลางนะคะ ก็เป็นหุ้มหนังสีดำนะคะ ข้างในที่เก็บของก็มีพื้นที่กว้างพอสมควรนะคะ ก็จะมีช่องเสียบ power outlet 1 ช่อง แล้วก็เสียบ USB ให้ 1 ช่องนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ กว้างมากรถคันนี้สะดวกสบายนะคะ เพดานด้านบนนะคะ ก็จะเป็นสีเบจนะคะ ตัดกับสีของตัวรถนะคะ เพื่อเพิ่มความสว่างนะคะ ที่บังแดดนะคะ ก็ มีกระจกมาให้ด้วยนะคะ แต่ไม่มีไฟนะคะ ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บแว่นตานะคะ แล้วก็จะมีไฟเก๋งมาให้นะคะ ก็ออกปกตินะคะ ที่บังแดดฝั่งคนข้างคนขับนะคะ ก็มีกระจกมาให้นะคะ ก็คือสามารถใช้งานได้เลยนะคะ ลูกค้าสะดวกสบายมาก แล้วก็จะมี ราวจับมาให้ด้วยนะคะ ฝั่งคน นี่ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ก็ฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับก็มีมาให้นะคะ ใช้งานได้สะดวกสบายมาก คอนโซลด้านหน้านะคะเขาก็จะตกแต่งด้วยสีเงินนะคะ สลับกับสีดำเพื่อความสวยงามนะคะ แบบนี้เลย เบาะของเขานะคะเป็นเบาะหุ้มหนังสีดำนะคะ แต่งด้วยตะเข็บด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ เบาะของเขานุ่มมากเลยนะคะ เบาะใหญ่มาก เป็นเบาะแบบแมนนวลนะคะ ก็คือสามารถปรับเบาะได้ตามปกติเลยนะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลย ลูกค้าก็ใช้งานได้ตามปกตินะคะ มาดูต่อในส่วนของเบาะโดยสารด้านหลังนะคะ เบาะโดยสารด้านหลังนะคะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นเบาะหุ้มหนังสีดำนะคะ แต่งด้วยตะเข็บด้ายสีเทานะคะ ก็นั่งได้สะดวกสบายมากเลยนะคะ ห้องโดยสารด้านหลังก็กว้างมากเลย ลูกค้าก็นั่งได้ 3-4 คนนะคะ มีเข็มขัดให้ครบทุกจำนวนที่นั่งเลยนะคะ เบาะใหญ่มาก ไม่ว่าจะ headroom หรือ legroom ก็ นั่งได้พอสมควรนะคะ ก็คือไม่ชนเพดานจนเกินไป ไม่ชนเบาะด้านหน้าจนเกินไปนะคะ ตรงกลางตรงนี้ถ้าลูกค้าไม่มีคนนั่งมาด้วยลูกค้าก็สามารถดึงแล้วก็มาวางแก้วได้เลยนะคะ สะดวกสบายมาก ตรงที่เก็บของตรงกลางนะคะ ก็จะมีด้านหลังจะมีช่องแอร์มาให้ทั้งหมด 2 ช่องนะคะ ก็คือสามารถใช้งานได้นะคะ ก็ปรับได้ตามใจชอบเลยว่าลูกค้าจะเอาไปที่ทางไหนนะคะ ก็จะมีปุ่ม ปรับแอร์แบบนี้นะคะ ปรับทิศทางของแอร์นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเจ้าตัวคันนี้นะคะ Honda CRV ปี 2014 นะคะ ก็อย่าลืมทักแชทเข้ามาสอบถามได้นะคะ มีแอดมิน มีเซลล์คอยตอบลูกค้าทุก 24 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามา ทางเราก็ยินดีนำรถไปให้ลูกค้าชมถึงที่หน้าบ้านเลยนะคะ รถปีต่ำแต่คุณภาพเยี่ยมนะคะ แอดมินแนะนำเลยเจ้าตัวคันนี้นะคะ สภาพภายในรถนะคะ ก็ไม่แพ้มือหนึ่งเลยนะคะ ก็ใหม่เอี่ยมนะคะ ฝากรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าแอดมินจะหารถคันสวยๆมาให้ลูกค้าได้ชมกันอีกนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ